อ่าเข้าใจนั่งตัวตรงเห็นภาพเห็นคำศัพท์ปั๊บอ่านเลย Again please. Spell I. Again please. อ้าวสีหาย Very good เก่งมากเลยขนาดสีหายยังยังอ่านได้อ่ะคุณครูขอตามตัวตรงกลางที่สีหายไปมาก่อนนะคะตัวอะไรเอ่ย ฮะ ตัว A อ้าวขอเปลี่ยนหน่อยค่ะคุณพี่ อ่า อ่านักเรียนชายยังเผลอๆอยู่ใช่ไหมคะ อ้าว let's see E A R ear หูอ้าวแล้วแล้วอันนี้ล่ะ Again please. Again please. Again please. อ้าวลิ้นอะไรคะ ทั้ง ทั้ง อ้าวใครไม่รู้เมื่อสักครู่อ่านไม่ออกเลยต้องอ่านตามทั้ง ทั้ง ทั้ง spell ทั้ง อ้าวคำนี้อะไรเอ่ย Shoot. Again please. Again please. Very good. แล้วคำนี้อะไรเอ่ย Again please. Again please. Again please. อามอ้าวข้อศอกอะไรคะ Very good. Again please. เก่งมากเลยมีห้องนี้ห้องเดียวอ่านได้เลย Again please. อ่าเลข เอ่อหลังหลังอะไรคะ หลังภาษาอังกฤษว่าไงคะ Back back back. Spell back.
หลังพร้อมที่จะเล่นเกมได้ยัง Yes อ้าวขณะที่ เราจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มผู้ชายสองอ่าผู้ชายสองมารับอุปกรณ์ผู้ชายมารับอุปกรณ์สองกลุ่มผู้หญิงสองกลุ่ม สองกลุ่ม อ้าวนักเรียนชายแบ่งเป็นสองกลุ่มคนละครึ่งคนละครึ่ง นักเรียนหญิงแบ่งเป็นสองกลุ่มคนละครึ่งครึ่งหลังด้วยครึ่งหลังด้วย อ้าวปรบมือห้าครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ตอนนี้เราแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มแล้วนักเรียนชายกลุ่มหนึ่งยกมือ นักเรียนชายกลุ่มสองยกมือ ไม่มีกลุ่มสองมีไหม นักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งปรบมือห้าครั้ง นักเรียนหญิงกลุ่มสองปรบมือห้าครั้ง อ่าเป็นเกมง่ายๆเมื่อวานนักเรียนเห็นห้องสองเล่นหรือยังคะ เราจะดูรูปภาพที่เราอ่านไปเมื่อกี้เนี้ย แล้วตอบคำถามเป็นประโยค Are you ready? Are you ready? อ้าวภาพที่หนึ่ง What is this? นี่คืออะไรตอบเลยค่ะนี่คืออะไร
Head, shoulders, knees and toes. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and
อ้าวกลุ่มไหนเสร็จออกมาเลย อ้าว let's see หมดเวลาแล้วนะคะ อ่ะกลุ่มอื่นต้องหยุดก่อน อ้าว อ่ะเรามาดู กลุ่มนี้ ตอบว่าอะไรคะ Elbow. This is an elbow ถูกไหม อ้าวเรา back to the slide ไปดูสไลด์เฉลยว่าถูกไหมนะคะ This is an elbow อ้าวรับไปหนึ่งคะแนน อ้าวข้อที่สองข้อที่สอง
Head, shoulders, knees and toes. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and nose. Shoulders, knees and toes, knees and toes.
Show your answer อ้าวเรามาดูกลุ่มแรกเลย พี่จับกลุ่มแรกเลย กลุ่มแรกตอบว่า This is a tooth. This is a tooth. Next กลุ่มต่อไป This is an tooth. อ่าไม่เหมือนกลุ่มแรกนะคะอ้าวกลุ่มที่สาม This is a tooth. The last group กลุ่มสุดท้าย This is a tooth. Back to the slide ไปที่ดูที่สไลด์ค่ะ ว่าตอบว่า a tooth หรือ an tooth นะคะ แล้วก็ต้องมีจบประโยคต้องมีจุด full stop ด้วยนะคะ Let me see. โอเค one
Point the
Next picture.
Pull, pull, clap, clap, clap. Point to the ceiling, point to the floor, point to the window, point to the door. Clap your hands together, one, Two, three. Put your hands down on your knees.
ปรบมือห้าครั้ง อ้าวเรามาดูกลุ่มแรกเลย This is a hand. อ้าว next group กลุ่มต่อไป This is a hand. The last group กลุ่มสุดท้าย This is a hand. Back to the slide and see the answer. This is a hand. Okay, one point for you. Next picture. อ้าว หมดเวลา Let's see. อ้าว group one. Group one. This is a bag. Two. This is a bag. Three. This is a bag, right? The last group กลุ่มสุดท้าย This is a bag. This is a bag. Back to the slide. งั้นไปดูที่สไลด์กันตอบถูกไหมคะ This is a bag. โอเค อ้าว
One, two, three, four.
Show. Group one. Group one. This is a tongue. This is a tongue. Next group. This is a tongue. This is a tongue. The last group กลุ่มสุดท้าย This is a tongue. Back to the slide ไปเช็คสไลด์กัน This is a tongue. Take one, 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 five. อ้าว Time's up. ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ หัวเราะห้าที แล้วนั่งตัวตรงๆ สนุกไหมคะ อ่า สนุก เพราะว่านักเรียนฟังคุณครู ถ้านักเรียนไม่ฟัง อ่า ไม่ฟังเห็นไหม เด็กหญิงเด็กชาย ร้องเพลงไปกับฉัน Stand up, please. Thank you, student. Time's up. อ่าขอบคุณนักเรียนมาก ตอนนี้หมดเวลาแล้วนักเรียนสนุกจนไม่รู้ว่า หมดเวลาแล้วใช่ไหมคะ Say thank you to me. Please stand up. Thank you, student.